สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม อาจารย์หนึ่งนะครับ ช่อง PHYSIQUE HERO นะครับ วันนี้ยังไม่ได้จะพูดถึงเรื่องของการ cutting นะครับ อย่างที่บอกไว้ใน EP ก่อนนะครับ แต่ว่ามันจะยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ bulking อยู่นะครับ ที่ผมพูดไปใน EP ที่แล้วนะครับ วันนี้เนี่ยคือจะมาบอกถึงการฝึกซ้อมของในช่วงของการ bulking เนี่ยนะครับ ต่อกันก่อนนะครับ ซึ่งจริงๆมันมีคำถามที่หลายคนอาจจะเคยสงสัยว่า คือซึ่งจริงๆผมเคยคุยกับน้องบางคนในยิมนะครับว่าทำไมถึงไปซ้อมกับนักกีฬาเพาะกายนะครับ เพราะว่าเห็นเขาซ้อมแล้วผมรู้สึกเป็นห่วงแทนอะถามว่าเพราะอะไรน้องเขาก็คือจริงๆน้องเขาก็มีเหตุผลของเขานะครับว่าเขาต้องการซ้อมให้มันเข้มข้นแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือมีตารางการซ้อมอ่ะที่มันมีประสิทธิภาพอ่ะโดยที่เขาไม่ต้องคิดเองนะคือต้องการซ้อมอย่างมีประสิทธิภาพมีตารางซ้อมที่มีประสิทธิภาพอยากซ้อมอย่างเข้มข้นซึ่งเขาไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงบ้างก็เลยไปซ้อมกับนักกีฬาแต่ถ้าในมุมมองของผมนะคือถ้าเกิดสมมุติว่าเราเนี่ยไม่ได้เป็นนักกีฬาแล้วเราไปซ้อมกับเขาเนี่ยคือต้องซ้อมอย่างมีสติแล้วก็ซ้อมอย่างเขาเรียกอะไรล่ะซ้อมอย่างรู้เท่าทันด้วยนะครับสำคัญมากเพราะสิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับก็คือการที่เราไปซ้อมกับนักกีฬาเพาะกายในระดับที่เข้าประกวดแข่งขันนะครับซึ่งอันนี้ผมเน้นว่าเป็นคนที่คือเป็นสาย enhance ส่วน enhance คืออะไรอะไปหาคำตอบเอาเองนะครับแต่เอาเป็นว่าเป็นนักกีฬาสาย enhance นะครับใช้ตัวช่วยนะครับแต่เราเป็นคนธรรมดา ออกกำลังกายปกติไม่มีตัวช่วยอะไร แล้วเราไปซ้อมกับนักกีฬาเนี่ย เราต้อง ตระหนักเอาไว้นะครับ ว่า มันมีโอกาสที่ เราจะได้ทั้งประโยชน์และผลเสีย ประโยชน์เนี่ยคือหลายคนคิดว่าซ้อมกับนักกีฬาอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้น้องเขาก็บอกว่าไม่ต้องคิดแผนการซ้อมเองตารางซ้อม แล้วก็มันจะมีความเข้มข้นนะครับ อันเนี้ยก็พอเข้าใจได้ แต่ถ้าคิดว่าซ้อมแล้วจะได้รูปร่างเหมือนนักกีฬาอันนี้คิดผิดนะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกว่า มันมีอะไรปัจจัยหลายอย่างที่นักกีฬาเขามีอยู่ในระบบการฝึกซ้อมของเขาปัจจัยหลายอย่างที่นอกเหนือจากตารางฝึกซ้อม นะครับ และการฝึกซ้อมที่เข้มข้น นะครับ แต่เราเนี่ยไม่มีเหมือนเขา แต่เมื่อเราไปซ้อมอย่างเขาเราก็ได้ เท่าที่ร่างกายเรามันสามารถตอบรับได้กับการฝึกซ้อมนะครับ แต่ถ้าเรา ทำทุกอย่างเหมือนนักกีฬา แทนที่เราจะได้ประโยชน์จากการซ้อมนั้น เราอาจจะได้ ผลเสียกลับมาก็ได้ ผลเสียที่คุณอาจจะคาดไม่ถึง หากคุณไป ฝึกซ้อมเวทเทรนนิ่งตามนักกีฬา หมายถึงเอาตารางฝึกเขามาใช้ หรือคุณไปซ้อมกับเขาเลยอย่างเงี้ยครับ วันนี้เรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง จากประสบการณ์ของผมนะครับ อาจจะผิดหรืออาจจะถูกก็ได้ เพื่อนๆอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ แต่ถ้าไม่เชื่อลองไปฝึกซ้อมกับนักกีฬาดูก็ได้ครับ แล้วทำอย่างที่เขาทำเป๊ะๆแล้วดูว่าได้ประโยชน์อย่างไร แล้วก็มันมีข้อเสียอย่างที่ผมบอกหรือเปล่า ทดลองกับตัวเองเลยก็ได้ครับ ข้อเสียประการแรกนะครับ ก็คือ นักกีฬาเนี่ยเขาสามารถฝึกได้ทนทานมากกว่าเรา ใน session ที่เขาทำการฝึกเนี่ยเขาสามารถไต่น้ำหนักขึ้นไปได้มากขึ้นมากขึ้น บางครั้งมากจน พอเรามองแล้วเนี่ย คือพูดง่ายๆว่า ในยิมมีเหล็กเท่าไหร่ ดัมเบลหนักสุดเขายกได้ครับ มี plate 20 โลกี่ plate บางทีเขาใส่ squat 4 แผ่น 5 แผ่นเขายกได้ครับคำถามคือเรายกได้อย่างนั้นไหมคำตอบคือ มันยากนะครับ ด้วยหลายปัจจัยอย่างแรกคือ mass กล้ามเนื้อของนักกีฬามันมีการพัฒนามาพร้อมกับการฝึกซ้อมอันนั้นอยู่แล้ว ส่วนเรามีไหม 2 อาหารที่เขากินเพื่อมาฝึกซ้อมในวันนั้น เขากินมาเพื่อเตรียมมาเพื่อจะฝึกซ้อมในวันนั้น ด้วยระดับความเข้มข้นและน้ำหนักขนาดนั้น เขาเตรียมมาแล้วทั้งวันนะครับ นักกีฬาที่ จะมาฝึกซ้อมในวันนั้นเนี่ยเขาจะเตรียมพลังงานมาเพื่อพร้อมกับการฝึกซ้อมนั้นแล้ว เราได้เตรียมไหม 3 ยังไม่รวมถึงการพักผ่อนที่เพียงพอนักกีฬานะครับ จำนวนหนึ่งนะครับ นอนเนี่ยนอกจากนอนแบบคนปกติวันละ6-8 ชั่วโมงแล้วเนี่ย บางคนเนี่ยระหว่างวันเขามีการนอนเพื่อฟื้นฟูร่างกายเพื่อพักผ่อนเพื่อ release ความเครียดนะครับ แล้วก็เพื่อฟื้นฟูร่างกายกลับมาด้วย เราได้นอนแบบเขาไหมนะครับ ยังมี อีกหลายปัจจัยเลยนะครับ ตัวช่วยต่างๆ อาหารเสริมต่างๆนะครับ ที่นักกีฬาเขามีอยู่ในร่างกายของเขา เขาจึงพร้อมกับการฝึกในระดับที่เข้มข้น อย่างที่ผมใช้คำว่าดัมเบลหนักที่สุดเท่าไหร่เขายกอันนั้น plate มีกี่แผ่น บางคนใส่หมด อย่างเช่นท่า leg press เนี้ยครับ ใส่หมด เราทำอย่างนั้นได้ไหม ถามตัวเอง ซึ่งบางคนถ้าฝืนนะครับ ไปทำตามเขานะครับ แทนที่จะได้ประโยชน์จากการฝึกซ้อมอาจจะได้การบาดเจ็บกลับมาก็ได้ อันนี้คือประการแรกนะครับ เขาจะซ้อมหนักมาก แล้วเราทำอย่างนั้นไม่ได้ ประการที่2นักกีฬาเนี่ยบางครั้ง ในระยะเวลา 1 ชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมงครึ่งเนี่ย ในการฝึกซ้อมของเขาเนี่ยครับ ระยะเวลาในการพักระหว่างเซตของเขาไม่ได้เยอะ อย่างที่เราคิด บางคนพัก ไม่นานเลยนะครับ ประมาณสัก 60 วินาทีหรือ 90 วินาทีเขาเล่นต่อได้เลย เราทำได้อย่างเขาไหม ผมย้ำนะครับ ในความเข้มข้นของการฝึกซ้อมในแต่ละเซตที่มันเข้มข้นมาก หนักมาก บางทีมีการใช้เทคนิค drop set rest pause นะครับ มีการใช้เทคนิคเข้ามาเพื่อเพิ่มความเข้มข้นนะครับ แต่การพักก็ยังเป็นการพักที่ไม่ได้เยอะ เหมือนอย่างที่คนทั่วไปนั่งเล่นมือถือสไลด์มือถือหรือไปคุยกับเพื่อน 2-3 นาทีแล้วเราค่อยกลับมาเล่นใหม่ไม่ใช่นะครับ เขาก็ยังเคร่งครัดกับระยะเวลาในการพัก ยกเว้นว่าเป็นท่าที่มันเป็น compound movement แล้วหนักจริงๆ เช่น squat นะครับ เป็น 200 โลอย่างเงี้ยแน่นอนมันพักยาวแน่ แต่การพักยาวเนี่ยมันก็คือพักยาวในแบบที่เขาวางแผนไว้แล้ว ถามว่าเราทำได้ไหม อย่าลืมว่านักกีฬามีการ cardio อยู่ตลอดด้วยนะครับ คือถ้าเราไปทำตามเนี่ย เราก็มีโอกาสบาดเจ็บอีกนะครับ ประการที่3ครับ ที่มันจะทำให้เราบาดเจ็บ ได้นะครับ หรือได้ผลเสียก็คือว่า นักกีฬาเนี่ย ในช่วงระยะเวลา1 ชั่วโมงถึง1 ชั่วโมงครึ่งที่เขาเล่นเนี่ยนะครับ บางครั้งเขาอาจจะเล่นสมมุติว่าวันนั้นเล่นหลัง อาจจะเล่นถึง7ท่าถึง9ท่านะครับ ซึ่งแต่ละท่าเล่นอย่างน้อย4เซต แต่ละเซต10 ถึง 12 ครั้ง เห็นถึงความเข้มข้นของการซ้อมหลังในวันนั้นของเขาไหมครับ คำถามคือโดยปกติแล้วมนุษย์ทั่วไปก็จะเล่นประมาณ 20 เซต ตีซะว่า 1 ท่าเราเล่น 4 เซต 20 เซตมันก็คือ 5 ท่า แต่ผมบอกเลยนักกีฬาช่วงฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นนะครับ 5 ท่านี่ถือว่า น้อยอ่ะ ผมว่าจริงๆ เกิน 5 ท่าทั้งนั้น 7 ท่าถึง 9 ท่า แต่ละท่ามี 4 เซต ขึ้นไปนะครับ อย่างผมเองเนี่ย บางท่าผมเล่นถึง 6 เซต นะครับ บางครั้งเล่นจนหมด แต่ที่ประเด็นสำคัญกว่านั้นก็คือที่ผมบอกว่า 7-9 ท่าเนี่ย เชื่อไหมครับว่า ท่าที่ 7 ท่าที่ 8 ท่าที่ 9 เนี่ย นักกีฬาบางคนยังโฟกัสกล้ามเนื้อได้เป็นอย่างดี ยัง concentrate กล้ามเนื้อแบบ eccentric นะครับ ได้เป็นอย่างดีเลยครับ concentric ได้เป็นอย่างดี ดึงเข้าช้าๆได้ เกร็งกล้ามเนื้อปล่อยออกช้าๆได้ คำถามคือเราทำได้อย่างเขาไหมครับ เล่น 1 ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงครึ่ง 9 ท่า แล้วท่าที่ 7 ท่าที่ 8 ท่าที่ 9 ยังสามารถโฟกัสได้ คือถ้าทำได้ มันก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับคุณ แต่ถ้าคุณทำไม่ได้ แล้วคุณฝืน ท่าที่คุณไม่ได้โฟกัสแล้ว มันจะเข้า concept ที่ผมบอกว่าเสี่ยงต่อการบาดเจ็บ เพราะเมื่อคุณใช้น้ำหนักเยอะ แต่คุณไม่สามารถโฟกัสกล้ามเนื้อได้ กล้ามเนื้อที่คุณไม่ได้ตั้งใจจะให้มันออกแรงหรือมารับ แรงต้านนั้นเนี่ย ซึ่งส่วนมากจะเป็นกล้ามเนื้อที่คุณไม่ได้เกร็ง คุณไม่ได้เอาเลือดโฟกัสคือการดันเลือดเข้าไปนะครับ ในกล้ามเนื้อมัดนั้นเพื่อใช้แรง เช่น ถ้าเกิดคุณเล่น ท่า barbell row เนี่ย แล้วคุณไม่ได้โฟกัสที่หลัง ที่คุณจะใช้ ในการดึงนะครับ ก็คือหลังส่วนบนนะครับ แต่กลายเป็นว่าหลังส่วนล่างคุณมารับน้ำหนักช่วย มันก็จะเกิดการบาดเจ็บ เพราะฉะนั้นการที่คุณไม่สามารถโฟกัสได้ในท่าหลังๆ ถ้าไปฝึกซ้อมกับนักกีฬา แล้วคุณยังฝืนใช้น้ำหนักเยอะ โดยคุณโฟกัสไม่ได้ มีโอกาสที่คุณจะบาดเจ็บ นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ สาเหตุที่ผมมักจะบอกกับ น้องๆหลายคนในยิมว่าถ้าไม่จำเป็นอ่ะอย่าไปฝึกกับนักกีฬา นะครับ แต่เราใช้วิธีการถาม วิธีการฝึกให้เขาไกด์ ฟอร์มการเล่นที่ถูกต้องได้ ให้เขาไกด์เรื่องโภชนาการได้ ให้เขาไกด์เรื่องเทคนิคต่างๆ เพื่อเพิ่มความเข้มข้นในการฝึกซ้อมได้ครับ คือเราเอาความรู้ของเขา มาสร้างตารางการฝึกของเราที่เหมาะกับเรา ที่เหมาะกับร่างกายเรา เหมาะกับอาหารที่เรากิน เหมาะกับพลังงานที่เรามี เหมาะกับ รูปแบบการพักผ่อนของเราครับ อันนั้นจะเกิดประโยชน์มากกว่าการไปฝึกพร้อมๆกับนักกีฬา นะครับ แล้วหลายคนผมเห็น เอาจริงๆจากประสบการณ์ของผม เมื่อตัดสินใจไปฝึกซ้อมกับนักกีฬานะ ผมเห็น ไม่เกินเดือนหรือ 2 เดือนนะครับ ถ้าไม่ได้จริงจังนะครับ แล้วก็ไม่มีตัวช่วยอะไรเข้ามาช่วยนะ คนปกติทั่วไปอ่ะ ผมให้เดือน 2 เดือนจบแล้ว เพราะจะรู้ตัวแล้วว่ามันฝืนร่างกายเกินไป และร่างกายก็จะมีสัญญาณบางอย่างครับ ส่งสัญญาณให้กับเจ้าตัวได้รู้เองนะครับ เช่น ทานอาหารไม่ได้ เริ่มอ่อนเพลีย เริ่มนอนมากขึ้น เริ่มไม่มี passion หรือไม่มีความอยากที่จะมายิมมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ และที่สำคัญร่างกายฟื้นฟูไม่ทันครับ Recovery ไม่ทัน อาการ DOMS ที่มันควรจะหายภายใน 72 ชั่วโมง มันจะ DOMS มากกว่าปกติ แล้วมันจะเกิดอาการท้อครับ นี่คือเหตุผลทั้งหมดที่ผมมักจะบอกกับมือใหม่ หรือบอกกับน้องๆที่เข้ามายิมว่า ไม่จำเป็นและไม่ควรที่จะไปซ้อมกับนักกีฬา โดยเฉพาะนักกีฬาสายประกวดที่มีประสบการณ์โชกโชนแล้วเนี่ยนะครับ แม้ว่าเราอยากจะเรียนรู้จากเขา แต่เราไม่ใช้วิธีการไปฝึกซ้อมร่วมกับเขา แต่เราควรใช้วิธีการถามความรู้ของเขาเพื่อมาปรับใช้กับตารางการฝึกซ้อมของเรา โปรแกรมการฝึกซ้อมของเรา แล้วก็ปรับแก้ไขในส่วนที่เรายังไม่เข้าใจในเรื่องของการใช้กล้ามเนื้อหรือการโฟกัส หรือการซ้อม weight training ที่ถูกต้องถูกวิธีนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบ content ลักษณะนี้สไตล์นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง PHYSIQUE HERO ของผมด้วยนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความรู้ดีๆ ที่เอามาแชร์กันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้ากับ PHYSIQUE HERO ครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าจะมีสาระอะไรดีๆ มาฝากกันอีกก็คอยติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ขอบคุณมากครับ